สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมแม็กนะครับแม็กเป็นเซลล์อยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับแม็กฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของแม็กไว้ด้วยนะครับวันนี้แม็กจะพามารีวิวรถ Ford Everest Sport นะครับตัวนี้รุ่นเสริมแพ็กเกจด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทอ่าแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับที่จะจัดกับ Ford Everest นะครับก็คือโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าดาวที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือ สี่แสน บาทก็จะได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยหรือลูกค้าจะรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับแต่ว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะตัดในเรื่องของแถมออกไปนะครับอย่างเช่นชุดแต่งที่จะแถมให้ก็จะตัดออกไปแต่ลูกค้าได้รับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือจะรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมชุดแต่งรอบคันนะครับก็มีหลายแบบให้เลือกเลยทั้งจะเป็นชุดล้อแล้วครับหรือจะเป็นชุดแต่งด้านหน้ากระจังหน้า FORD แบบ King Series หรือจะเป็นแบบ Raptor ได้หมดเลยนะครับหรือจะเป็นกระจังหน้ารูปทรงแบบ Victor ก็จัดให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าคันนี้แต่งชุดแต่งตัวอย่างอย่างเช่นคันนี้ใส่ชุดแต่งชุด Y อ่าชุด Y นี่นะครับก็จะเป็นชุด Y ที่ได้รับความนิยมสำหรับ Ford นะครับแล้วก็ในเรื่อง Ranger นะชุด Y เขาก็สวยด้วยนะครับ อ่าคันนี้เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่า จะแต่งอะไรเข้าไปให้บ้างนะครับอย่างเช่นกระจังหน้านะครับที่เป็นตัวกระจังหน้าแบบใหม่นะครับตัวนี้เป็นสีดำเป็นสีดำเงาอ่าแล้วก็จะมีเว้าตรงกล้องหน้ามาให้เลยจะไม่มีผลกระทบกระทบกับกล้องหน้าเลยนะครับ มันจะเว้ามาพอดีเลยเพราะว่าตัวกระจังหน้าแบบนี้ทั้ง ในรุ่นเสริมแพ็กเกจ จะมีกล้องหน้าแต่ถ้าเป็นในรุ่นตัว standard จะไม่มีกล้องหน้า อ่าจะต่างกันตรงนี้เขาก็ทำมาให้เลยนะครับลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ กระทบหรือหลายรุ่นนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับยัง เสริมกันชนด้านล่างนะครับที่เป็นชุดแต่ง Y อ่าก็จะมีตัวโลโก้ด้านล่างนะครับอักษรคำว่า Y แล้วก็มีรูปหัวเสือนะครับอยู่ด้านหน้าแล้วก็รูของเซ็นเซอร์อันเนี้ยเขาก็เว้นมาพอดีเลยไม่รบกวนเซ็นเซอร์แน่นอนนะครับแล้วก็ตรงบริเวณ ไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ของตัวรถเขานะครับ ก็จะให้แสงสว่างที่ไม่กระจายออกข้างด้วยอ่ะจะเห็นด้านหน้าได้ชัดเจนเลย แล้วก็ไม่กระทบกระเทือนเช่นกัน ในเรื่องของชุดแต่งนะครับ ที่แต่งให้ก็จะเป็นแบบเราจะมีการรับประกันให้ลูกค้าด้วยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในตัวนี้ Everest Sport นะครับ ก็จะได้ตัวอะคริลิกมาจากโรงงานเลยคำว่า Everest ที่ฝากระโปรงหน้านะครับ นี่ แล้วก็ถัดต่อมานะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector ไฟตัวนี้นะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เป็นรูปรูปแบบเป็นรูปตัว C นะครับ ด้านหน้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านในนะครับ เป็นไฟแบบ drop แสงได้ด้วยนะครับ อันนี้ปรับองศาของไฟได้นะสี่ระดับนะครับ เมื่อรถเราเชิดหรือ รถเรากดหน้าหรือการโหลดอะไรอย่างเงี้ยเราปรับไฟได้เลยนะครับ ก็เป็นไฟที่ให้มากับตัว Everest Sport เลยนะครับ แล้วก็ Everest ทุกรุ่นก็จะได้แบบนี้เลย อ่ะแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับที่เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ ล้ออันนี้เป็นล้ออัลลอยนะครับ สีดำอ่าในรุ่นสปอร์ตจะได้ล้อขนาดเป็นล้อสีดำล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ รัดมากับยางกู๊ดเยียร์ ยางกู๊ดเยียร์นี่เขาจะให้มาในรุ่นนี้เลย ยางกู๊ดเยียร์นะครับ ขนาดอยู่ที่ สอง ห้าห้าทับห้าห้าอ่า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้ ได้ล้อขนาด ยี่สิบ แบบนี้เลย ล้อเป็นสีดำอัลลอยนะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วย นี่แล้วก็บริเวณด้านข้างนะครับ ที่เป็นตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยก็จะเป็นของชุดแต่งชุดนี้ ติดประกบมาให้นะครับ อันนี้เป็นรถตัวอย่างที่เราแต่งโชว์นะครับ ไอเรื่องการยิงซิลิโคนเนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บอีกทีนะครับ แต่คันนี้ยังไม่ได้ยิงซิลิโคน เพราะว่าเป็นรถ demo อ่าเราแต่งใส่ชุดแต่งโชว์ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าเลือกจะได้รถมาตรฐานยูโรไฟว์นะครับ ในส่วนของ ด้านข้างของเขานะครับ ที่เป็นตัวซิงเกิลเทอร์โบจะมีอะคริลิกบอกถึงว่าเทอร์โบเนี่ยไม่มีแล้วก็จะตัดออกไปนะครับ หรือติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าลูกค้าชอบในส่วนของอะคริลิกด้านข้างนะครับ ที่ที่ระบายความร้อนของเขา นี่ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างที่เป็นปรับไฟฟ้าอ่าสีดำตัดกับสีตัวรถรุ่นสปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไหนนะครับ ตัวกระจกมองข้างเขาจะเป็นสีดำแล้วก็ขอบของกระจกด้านข้างรถ หรือราวหลังคาด้านบนจะเป็นสีดำหมดเลย แล้วก็จะได้ตัวกล้องวิว bird eye มาให้นะครับ ในกล้องนี้จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาอยู่ที่บริเวณของหูกระจกด้วย มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้านในนะครับ กล้องวิว bird eye พร้อมไฟส่อง zone lighting ด้านสักข้างเนี่ย ก็เวลาเปิดประตูจะมีไฟส่องพื้นมาให้ด้วยนะครับ ก็โอเคเลย มีอะคริลิกด้านข้างนะครับ ที่โลโก้เป็นตรงบริเวณประตูนะครับคำว่าสปอร์ตมาให้ด้วย เดี๋ยวพามาดูนะครับว่า ภายในนั้นได้อะไรบ้างเพิ่มเติมจากในตัวเสริมแพ็กเกจนะครับ ภายในก็มีเพิ่มเติมด้วยเช่นกัน เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ภายในนะครับก็เริ่มที่พวงมาลัยเลยพวงมาลัยนี้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันจะหมุนง่ายมากๆเลย แล้วก็เบาด้วยนะครับ แล้วก็วัสดุหนังที่ให้มาก็จับสบายมือด้วย แล้วก็มีmultifunction ที่พวงมาลัยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มี Adaptive Cruise Control นะครับ มี Lane Keeping มีตั้ง limit ความเร็วได้นะครับ เว้นระยะห่างนะครับ Stop and Go มีหมดเลย แล้วก็ในส่วนของด้านขวานะครับก็เป็น Multifunction Touch Screen Control หน้าจอหน้าปัดของเรานะครับ ก็จะมีรูปแบบแอนิเมชันแบบนี้นะครับ เป็นรูปจอขนาด สิบ นิ้วอ่ายังไม่ใช่ตัว full นะครับเวลาเปิด on ก็จะโชว์แบบนี้เลยนะครับเนี่ย ก็จะบอกด้วยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับ สามารถบันทึกดูได้เลยนะนี่นะครับ เวลาเราจะ control หน้าจอนะครับ เราก็ใช้กดตรงนี้ มีเมนูมี back กลับนะครับ มีรับสายโทรศัพท์ ตัดเสียงเบาเสียงได้หมดเลยอ่าแล้วก็เวลาเรารับสายโทรศัพท์แอร์ของเขาก็จะ drop ความแรงลงเพื่อให้เราคุยโทรศัพท์ได้ชัดเจนมากขึ้นด้วย มีความอัจฉริยะในตัวเลยนะครับสำหรับ Ford นะครับ แล้วก็กุญแจแบบ Push Start นะครับไม่ต้องเสียบแล้วนะครับนี่แล้วก็จุดปรับไฟจะอยู่ด้านขวาล่างนี่นะครับ มีไฟตัดหมอกหน้าหลัง ปรับแสงไฟ auto ได้หมดเลย มีแก้ววางอ่าที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะครับ ซ่อนอยู่บริเวณคอนโซลด้านหน้า แล้วก็ดีไซน์หนังก็หรูอ่าในรุ่นสปอร์ตแล้วนะในรุ่นเอเวอเรสต์นะครับก็จะได้ดีไซน์ที่หรูแบบนี้เลย จอ Sync โฟร์ เอ ด้านในเป็นขนาดใหญ่สุดเลยนะครับแอร์แยกซ้ายขวาอัตโนมัติ เป็นแบบปรับอุณหภูมิ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้เลย Ford Pass ของเราก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เชื่อมต่อได้ถึง สิบ เครื่องเลยอ่าสำหรับ Ford Pass นะ แล้วก็เก๊ะสองชั้นนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่ คันนี้ได้เบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้าแบบปรับ นุ่มๆนะ ปรับต้นขาได้ด้วยนะครับสิบทิศทางเลย แล้วก็ในส่วนของคนผู้โดยสารนะครับ ก็ปรับได้เช่นกันนะครับ เป็นไฟฟ้า อยู่ที่ แปด ทิศทางนะครับ ก็จะไม่เท่ากันแอร์แบ็กเจ็ดจุดนะครับสำหรับ Everest ทุกรุ่นนะ ในรุ่น Ford นะครับสำหรับตัว ที่เป็น Wildtrak ขึ้นมาแล้วนะครับ จนถึงรุ่น Everest จะเป็น Airbag เจ็ด จุดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี แอร์แบบพรีเมียมแล้วนะครับ ก็จะสามารถปรับเลเวลพัดลมได้นะครับ ด้านหลังนี้มีจุดชาร์จแบตมาให้เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็วิวด้านหน้าก็สวยเลยนะครับ มองไปแบบให้ความสุขุมแล้วก็ วี ไอ พี ด้วยเนี่ย เบาะหลังนะครับ เป็นเบาะหนังเช่นกันดีไซน์ของสปอร์ตนะครับ มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับนี่สามารถปรับเลื่อนด้านหน้าไปจุดเดียวกันหมดเลยสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีลำโพงที่ประตูนะครับ นี่ ก็ที่ประตูด้านหลังนะครับ ไม่มี kick sensor แล้ว จุดเปิดอยู่ด้านขวาของกล้องมองหลังนะครับ สังเกตนิดเดียว แล้วก็เป็นพับแบบ manual นะครับสำหรับตัวเบาะหลังเบาะแถวที่สามนะครับ นี่พับแบบ manual พับไปด้านเดียวหมดเลย ไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องกดอะไรนะ มีแต่ไฟส่องเฉยๆนะครับ นี่แล้วก็มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับผู้โดยสารแถวที่สามนะครับ มีจุดวางแก้วน้ำมีที่ชาร์จแบตให้ต่างหากอีกด้วย แล้วก็สามารถกดปิดได้เลย มีเซ็นเซอร์ป้องกันการหนีบครบทุกอย่างเลย อ่าครับแล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวชุดแต่ง Wild นะครับ ที่ประกบเข้าไปนะก็มีโลโก้คำว่า Wild ด้วยนะครับ เป็นรูปเสือ ช่วงล่างแบบ Wad Link นะครับ เป็น monotube ไขว้กัน ไฟท้ายแบบตัวเต็มเลยนะครับสำหรับรุ่น Everest Sport นะครับ ก็จะได้ไฟแบบในรุ่นไทเทเนียมเลยก็จะมีกล้องหลังอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ มีโลโก้ Ford นะ มีไลฟ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังที่ฉีดน้ำมีมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ตรงไฟเบรกจุดที่ สาม มีสปอยเลอร์มาให้จากโรงงานนะครับ มีคานหลังคาแบบยกสูงอ่าไม่ยกสูงขออภัยครับ เป็นคานหลังคาสีดำเป็น rack นะครับ สามารถเพิ่มเติมอุปกรณ์ได้นะครับ พวกชุดแคมปิ้ง ชุดแคมปิ้งก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อแล้วก็ใช้งานได้เลย พร้อมกับตัวรถได้เลยนะครับ มีขายให้นะ นี่ แล้วก็ตัวเสาสัญญาณแบบรูปหางฉลามนะครับด้านหลัง แล้วก็ตัวกันชนท้ายนี่ครับ กลับมาอีกทีนึงก็จะมีลวดลายที่ให้ความเต็มมาจากด้านหลังเลย ก็จะดูแบบหลังไม่ลอยนะ ในสำหรับรุ่นชุดแต่ง Wild นะครับ วิวมุมมองด้านข้างก็สวยเลย คิ้วซุ้มล้อก็จะออกมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่ถึงขั้นว่าล้อล้นนะครับ ก็จะขึ้นมาอีกนิดนึง ลูกค้าสามารถ up size ล้อได้นะ เป็นล้อ ยี่สิบ หรือเปลี่ยนยางเป็น เอ ที ที่มีขนาดหน้ายางที่เพิ่มขึ้นเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับเป็น สองพันยี่สิบสี่ เติมน้ำมัน AdBlue ด้วยอ่าลูกค้าก็จะได้ตัวฟังก์ชันที่เป็นการเติมน้ำมัน AdBlue เพื่อลดมลพิษจากค่าเอ่อจากน้ำมันไอเสียของเรานะครับ ก็จะกรองเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนไส้กรองด้านในอ่าเป็นแบบรุ่นใหม่นะครับ เป็นฟิลเตอร์แบบรุ่นใหม่เลย แล้วก็มีระบบ Stop and Start เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีตัวสามารถกดเอ่อเป็นตัว A ได้นะ คือสามารถเปิดปิดการใช้งานแบบ drop ความเอ่อ drop เครื่องยนต์นะครับ สามารถเปิดปิดได้อ่าแล้วก็ตัว P นี่ก็สามารถเลือกโหมดต่างๆได้เลย นี่มีการเลือกโหมดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ สามารถแล้วก็เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะในมุมของฝั่งผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ผู้โดยสารฝั่งซ้ายอ่าครับ ครับอ่าข้อมูลคร่าวๆสำหรับข้อมูลของรถรุ่น Ford Everest Sport คันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับออปชันเพิ่มเติมภายในก็มีอีกเพียบเลย ลูกค้าสามารถเข้ามาเล่นหรือเข้ามาลองใช้ได้เลยนะครับสำหรับที่ Ford พระประแดงเรามีรถทดลองให้ลูกค้าได้เลือกชมได้เลยนะครับ แล้วก็แม็กฝากคันนี้ไปด้วยนะครับ พร้อมชุดแต่งแบบนี้นะครับ ท่านใดชอบก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์หรือรับเป็นชุดแต่งทั้งหมดก็จัดให้ได้นะครับ งั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับ แม็กฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้อีกครั้งนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ